ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันวัดใจตำรวจ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปี วันหายตัวของน้องชมพู่ ดังนั้นจึงเป็นวันวัดใจตำรวจว่าจะแขวนคดี งดสอบสวน หรือจะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป ซึ่งเป็นระเบียบของสำนักงานตำรวจ ไม่ใช่ตัวบทกฎหมาย ตัวบทกฎหมายมีเพียงวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่ให้อำนาจพนักงานสอบสวน มีอำนาจส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการ พร้อมความเห็นให้งดการสอบสวน ซึ่งจะงดหรือไม่งด ก็เป็นอำนาจของพนักงานอัยการอีกชั้นหนึ่ง แต่ตามมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ มิได้กำหนดกรอบเวลาไว้ว่า พนักงานสอบสวนจะต้องส่งความเห็นไปยังพนักงานอัยการเมื่อใด มีเพียงระเบียบปฏิบัติของทางตำรวจเท่านั้นที่กำหนดไว้ว่าคดีอุกฉกรรจ์ที่จะงดการสอบสวนต้องสืบสวนสอบสวนติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี จึงจะงดการสอบสวนได้ โดยพนักงานสอบสวนต้องเสนองดการสอบสวนไปตามลำดับชั้น เพื่อพิจารณาก่อนเสนอไปยังพนักงานอัยการ ดังนั้นคดีน้องชมพู่ ผู้มีอำนาจสั่งให้งดการสอบสวนจึงต้องเป็นระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ระดับผู้บังคับการ หรือผู้บัญชาการ หรืออาจจะต้องเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้ และเมื่อมีคำสั่งแล้ว ต้องส่งสำนวนที่งดการสอบสวนไปยังพนักงานอัยการ โดยพนักงานอัยการจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ได้ ถ้าพนักงานอัยการไม่เห็นด้วยก็อาจตีกลับให้สอบสวนต่อไป เรียกว่าลากกันยาวเลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเปลี่ยนสัญญา คดีตัดไม้ รุกป่าสงวนสร้างวังพญานาค ลุงพลพบตำรวจปทส เปลี่ยนสัญญาคดี ตัดไม้ รุกป่าสงวนสร้างวังพญานาค หลังมีการโอนสำนวนคดีจากสภ.กกตูม เจ้าของพื้นที่ เมื่อวันที่ แปด เมษายน ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ปทส นายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมด้วย นางสมพรหลาโพหรือป้าแตน และยูทูบเบอร์เข้าพบพนักงานสอบสวน กกสาม บก.ปทส เพื่อเปลี่ยนสัญญาประกันในความผิดฐานร่วมกันกระทำความผิดตามพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนแห่งชาติ กรณีตัดไม้บุกรุกป่าสงวนและก่อสร้างวังพญานาค ในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หลังมีการโอนสำนวนคดีดังกล่าวจากสภ.กกตูม เจ้าของพื้นที่มายังบก.ปทส.เนื่องจากมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับยูทูบเบอร์สองรายที่ร่วมตัดไม้กระถินป่าในเขตป่าสงวน ทั้งนี้ระหว่างการสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เจ้าหน้าที่ได้จัดอาหารเที่ยงให้ลุงพลเป็นข้าวเหนียว หมูปิ้ง กับข้าวมันไก่ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ กกสาม บกปทส แจ้งว่า การสอบปากคำในวันนี้จะไม่แล้วเสร็จในทันที เนื่องจากคดีมีรายละเอียดค่อนข้างมาก พร้อมขอความร่วมมือสื่อมวลชน ให้แยกย้ายกลับไปก่อน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากมีสื่อมวลชนและเหล่ายูทูบเบอร์มาปักหลักรอจำนวนมาก โดยสัปดาห์หน้าผู้บังคับบัญชาจะแถลงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ การสอบปากคำ และความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวข้อง กับลุงพลที่ปทส.รับผิดชอบต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลป้าแตน โร่พบศิระ ขอความเป็นธรรม ร้องโดนสื่อคุกคาม นำเสนอบิดเบือน ลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอก โร่พบศิระ ประธานกมธ.กฎหมาย วอนขอความเป็นธรรม ร้องโดนสื่อคุกคามนำเสนอข้อมูลบิดเบือน ทำครอบครัวเดือดร้อน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภา นายศิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร รับเรื่องร้องเรียนจากลุงพลป้าแตน บ้านกกอก หรือนายชัยพลวิภา และนางสมพรหลาโพ เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีสื่อมวลชน นำเสนอข่าวคุกคาม สิทธิมนุษยชน และมีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือน ข้อเท็จจริง จนทำให้นายชัยพล และครอบครัวได้รับความเดือดร้อน จึงต้องมาร้องขอความอนุเคราะห์ และความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการให้ช่วย ให้ความเป็นธรรม ด้านนายศิระกล่าวว่าจะรับเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหาข้อเท็จจริง และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ไม้อาราง เป็นไม้อะไร ไม่มีใครรู้จัก แต่ถูกจัดเป็นไม้หวงห้ามประเภทก แต่ดันไปขึ้นที่ข้างบ้านลุงพล เลยเป็นเรื่องเป็นราว ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นไม้กระถินป่า แต่เมื่อตำรวจนำไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผลกลายเป็นไม้อาราง ซึ่งใครจะตัดต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายป่าไม้ก่อน การตัดไม้ถือว่าเป็นการทำไม้ และการทำไม้หวงห้ามประเภทก ถ้าใครทำโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบสาม ระวางโทษ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ดีนะที่ไม่เป็นไม้หวงห้ามประเภทขอ โทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปีเลย งานนี้เหล่ายูทูบเบอร์ที่ถูกหางเลข ถ้ารับสารภาพศาลคงรอลงอาญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คงถูกปรับหลักหมื่น ถ้าสิบกว่าคนก็น่าจะเป็นแสน แสนสาหัสเลยงานนี้ แต่ถ้าสู้คดี ถ้าชนะก็ลอยตัวไป ถ้าแพ้ศาลก็คงลงอาญาให้ แต่ค่าปรับคงสูงขึ้นอีกเท่าตัว เพราะศาลคงไม่ลดโทษให้กึ่งหนึ่งฐานสู้คดี งานนี้เลยตัดสินใจยาก ขึ้นศาลสู้คดีก็เหนื่อยแล้ว แต่ต้องเดินทางมาขึ้นศาลอาญากรุงเทพคงเหนื่อยยิ่งขึ้น น่าจะขอศาลโอนคดีไปที่มุกดาหารได้ เพราะมูลคดีเกิดที่มุกดาหาร เรื่องโอนคดีนี้ให้ปรึกษาทนายที่แต่งตั้งตามกฎหมายนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ตัวทนายผู้เขียนไม่เก่งเรื่องโอนคดีครับ เท่าที่มองทนายที่เหมาะสมกับคดีนี้คือท่านทนายสมเกียรติ และท่านทนายรัชพล คนหนึ่งอยู่กรุงเทพคนหนึ่งอยู่พื้นที่จึงเหมาะสมที่สุด ไม่รู้ว่าวันที่ลุงพลไปประกันตัวที่สภ.กกตูม โดนคดีบุกรุกแผ้วถางป่า หรือคดีไม้มะค่าแต้ ที่เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แต่คงไม่เกี่ยวกับคดีตัดไม้อาราง งั้นที่มีข่าวว่าตำรวจไปหาลุงพลที่บ้านในวันที่ หก เมษายน หกสี่ คงไปส่งหมายคดีตัดไม้อารางแน่เลย งั้นลุงพลที่มีข่าวจะมาเป็นเพื่อนช่างพง คงมาสองสถานะ สถานะแรกผู้ต้องหา สถานะสองเพื่อนผู้ต้องหา โชคดีลุงพลกับผู้ต้องหาทุกคนครับ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง